ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เป็นธรรมะกลาง ที่ว่ากลางก็เพราะว่าถ้าบุคคลใดมีอารมณ์ใจทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ บุคคลนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา จะมีจิตทรงฌานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนมีความฉลาดในด้านปัญญาสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้โดยง่าย ถ้าจะกล่าวกันว่ากรรมฐานบทนี้เป็นกรรมฐานใหญ่ก็ว่าได้ นี่กล่าวกันโดยในหนึ่งก็ถือว่าพรหมวิหารสี่เป็นอาหาร อาหารเลี้ยงศีลให้อ้วนมีกำลัง เป็นอาหารเลี้ยงสมาธิให้มีกำลัง อาหารเลี้ยงปัญญาให้มีคมกล้าสามารถจะฟาดฟันกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเมื่อไรก็ได้ นั่นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านจะดีหรือว่าท่านจะเลว ท่านจะเป็นคนหรือว่าท่านจะเป็นมนุษย์ ความจริงมนุษย์นี่เขาแยกไว้หลายอย่าง คำว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูง มีศีลบริสุทธิ์หรือมีกรรมบถสิบบริสุทธิ์ มนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ว่ากำลังใจเป็นเทวดาคือมีหิริและโอตตัปปะ มนุษย์พรหมาหมายความว่าร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่ อย่างนี้ตายแล้วเป็นพรหม แล้วก็มนุษย์สติรชาโนร่างกายเป็นมนุษย์ ใจไม่ยอมเคารพนับถือในสิทธิซึ่งกันและกัน ขาดความเมตตาปราณีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานตายแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ นิรยโก มนุษย์สัตว์นรก หมายความว่าคนประเภทนี้หาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้สึกตัว ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วขาดความเมตตาปราณี คนประเภทนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็เป็นสัตว์นรก ในหมู่คณะของเราจะพอมีอยู่บ้างไหม ที่อยู่กันมาแล้วหลายหลายปียังไม่หมดความเลว ยังบูชาความเลวว่าเป็นความดี เข้ากับคนนั้นก็ไม่ได้เข้ากับคนนี้ก็ไม่ได้ถืออารมณ์ใจตัวเป็นสำคัญ ถ้าเรามีความเลวอย่างนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาจำไว้ว่า ถ้าเราตายคราวนี้อีกหลายแสนกัป ที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์ และก็เป็นมนุษย์อีกหลายแสนวาระที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากลำบากยากแค้นมีแต่ความทุกข์โทมนัสอยู่ตลอดเวลา ถ้าบังเอิญจะมีกลับเนื้อกลับตัวเสีย จะได้เป็นคนกับเขาบ้าง ถ้าเป็นคนมันก็ยังยุ่ง เกิดมาในโลกก็รกโลก ถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีความดีอะไรยังมีทุกข์ ไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์เล็กน้อยไม่ช้าก็มาทุกข์ใหม่ ทุกคนเขาตั้งใจไปนิพพานกัน แต่เราทำไมตั้งใจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะมีประโยชน์อะไร